อีกเนี่ยเนาะ แบบนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ
อัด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 
เสาร์มื้อนี้กับพี่ละ
กินแต่กาแฟอยู่นั่นเนี่ยมันเสียเรื่องว่าย่ำอะไรมู่ชื่อ
เสาร์วันศุกร์ที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง วันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ตลาดนัดบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหลวงเฝ้าไร่หนองคายพี่น้อง
เขาแย่งกันไปกินเนี่ยเอากินเราต้องเผาอยู่กาแฟต้องเผาอยู่อ่ะแย่งกันติ้งตั้งติ้งตั้งพ่อฝันที่ยังรถเลย
มาเบิ่งราคางัวราคาควายพี่น้อง ไปคม
ฮะ
มาเบิ่งงัวแม่นี่ดูใส่ไม่ได้ของเจ้า
นี่แหละ แม่ลูก
เท่าไหร่เอาราคา
ห้องสิบหกเนี่ย
เนี่ย
ต่อได้เมื่อมือ ต่อได้เมื่อมือ
<laughs> ต่อได้เบิดมือ
เจ้าสงสัยบ่เอาเงินมานำเหรอ
ราคาห้องพัน
บ่เอาเงินมานำ
มันถือฝนแล้วส่งหนาววะไอ้คม
ฮะ
ถือฝนแล้วส่งหนาววะ
ถือฝนฝนกองจ้องเขาไว้
เอ
ฝนรั่วก็ได้
อทั้งคนทั้งทั้งงัวทั้งตั้งเจ้าของ
ซ้ำนี่สิบหกทุ่มข่อยไปเบิ่งไว้มันก็ขายได้เบิดตัวกันนี้
เอา
<laughs>
ห้องเนาะต่อเอาหมดมือยังวะ
เราว่าต่อได้เบิดมือแล้วว่า
พันเนาะเขาเดี๋ยวหมื่นเอ็ดเนาะ
ต่อได้หมดมือเนาะ
ครับ
แล้วต่อ
บ่มีจังไหน ถือใจครับครับ
ถือใจครับเอาเบอร์ติดต่อมา
ลูก
เบอร์ติดต่อไปต่อ
มามาพี่มาคุยกันพี่
ลูกของพันแม่หมื่นหนึ่ง
เออ ไอ้คม
อยากได้ลูกมันมา
ไอ้คม
ฮะ
เอาเบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อ
ศูนย์เก้าเออศูนย์เก้าเก้าตัว
เออศูนย์เก้าเก้า
สี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสาม
ศูนย์สองสี่หก
ศูนย์สองสี่หก
แน่นอนเลย
ห้อยคมทางบ้านแป้นพี่น้อง
ตรงเป๊ะ ตำบลหน้าหนังเนี่ยละเอ้าเนี่ย
ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย อ่าราคาหมื่น หกพันต่อได้เบิดมือแล้วว่า
ตอนไหนเบิดมือ
งัว ให้ผืนเมืองเขาเนี่ยละ สวัสดีครับ เสียดิศักดิ์อะน้องคาย
ครับ โอ
โอ้้
เดี๋ยวจะซื้อกาแฟมาให้
ครับผม ครับผม
บอกผมจะขายตัวหนึงน้ำเจ้า ได้เฟซจากเจ้านี่แหละ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาว่าแสดงว่าเขาจะตัวเนี่ย
อำเภอบ้านม่วงอ่ะ สิบแปดห้าร้อยลูกมันพุ่งมันงามอยู่เดี๋ยวจะ
อ๋อเพิ่นกำลังตะเตรียมอยู่พี่น้อง
นี่นี่นี่ลูกมันนะ
ไหนแม่ไหนแม่นี่วะ
นี่นี่นี่แม่นี่
อ๋อโคมนี่
เออสิบแปดห้าร้อยต่อได้อยู่
ต่อได้เบิดมือ
อืมต่อได้ฮอดสามโมงสี่โมงก็เมื่อละ
โอ้สามโมงสี่โมงกับเมื่อแล้ว โอ้งัวหนาเลี้ยงพี่น้อง เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันบาท ราคางัวหนึ่งหมื่นแปดพันบาทลูกแม่ยังดีพี่น้องนี่
แปดพันห้าแปดห้า
เออแปดพันห้าป่ะโอ้ยไปอัน เป็นห้องเพี้ยไว้ที่เราพี่น้องราคาห้องเพี้ยไว้ห้องพันไว้ <laughs> สวัสดียายวัดครับผม <laughs> มันไหมมือนี่ ว้า มันกำลังตอกลักอยู่พี่น้องใจเย็นๆงัวนาเลี้ยง เนี่ย เพิ่นลูกเพิ่น เพิ่นห้องน้ำลูกเพิ่น หนึ่งหมื่นแปดพันบาท เพิ่นได้ยักลูกแล้วเนี่ย อ๋องัวลูกสองพี่น้อง งัวลูกสอง เพิ่นห้องไว้หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ผมนี่ผมนี่
เด็กตัว ตัวนี้ก็แม่นบ่
สิบสามห้าร้อยผมนี่ตึก
โอ้ยอันนี้งัว ราคาหลักหมื่นหน่อยๆพี่น้องหนึ่งหมื่นสามพันบาท
นะลูกมันนะลูกตัวแม่
ไอ้คนแม่ลูกกันนี่ก็ได้
บ่ได้ล่างหันล่างอยู่
โอ้ลูกอันนี้ลูกแรกเลยเนาะลูกแม่ไปเห็นเพิ่นมา อันนี้ลูกแม่ หนึ่งหมื่นสามพันบาท ให้ตัวหนึ่งอีกอะ สองคมนี่หวะ
มีสองครบขายไปแล้วตัวนึง
ครับ แล้วพวกราคาหลักหมื่นหน่อยๆละพี่น้องราคาห้องพัน หมื่นสาม อันนี้หมื่นหมื่นแปดห้าร้อย คนห้องหาลูกคน อันนั้นหมื่นสาม ลูกแม่ย่างดีพี่น้อง งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเลี้ยง งัวลูกสอง อันนี้งัวลูกแรก ลูกแม่ งัวถือคน งัวถือคน ฝนตกพี่น้องเอ้ยหัวกันเศร้า หุ่นเราไป <laughs> น้ำงัวหน่อยเราอยู่นะ <laughs> กำลังนำลูกกันไว้เบิ้งอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาเทียบใส่แม่ดู
ลูกมันงามตัวเนี้ย
โอ้เพื่อนลูกเพื่อนลูกแม่ ลูกแม่ทั้งสองคม ลูกกำลังดื้ออ่านำมาใส่แม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ที่แปดห้าร้อยบ่ฮอดสาวหรอก
ตัวราคาหมื่นแปดพี่น้อง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ลูกแม่ย่างดี อันนี้หมื่นสามลูกแม่คือกัน
ห้าร้อยหมื่นสามห้าร้อยคมนั่นน่ะ
อ่า
เอิ้นเอิ้น
ส่ง ทั่วไทยบ่
ส่งทั่วไทยราคาตกลงกัน
<laughs> ในเขตจังหวัดหนองคาย
ส่งทั่วไทยแต่ว่า สิ่งทั่วไทยละพอดเมืองเหนือพุ่นล่ะ ว่าเขาได้ไปส่งงัวเราแต่เอาเพิ่มดุงพุ่นเนี่ยเอาเพิ่มมันม่วงเว้ยเนี่ยเราละ
<laughs> ราคาราคาเป็นกันเอง
เราได้คลิปมาจากเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อหน่อยพี่น้องเอ้ย ขอเบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อ ก็ไป อย่างไอ้มึงงัวอยู่ บรรยากาศซื้อขายตลาดพี่น้อง กลับไปดอกมื้อนี้ฝนตก ช่วงนี้ก็ การลงคลิปก็ขาด อาจจะขาดขาดได้หายเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ฟ้าฝนช่วงนี้ โอ้ตกดีซะเหลือเกิน เขตจังหวัดหนองคายนี่ นี่ลุงอ้วนกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยฝนก็กำลังตก ไหนล่ะ คุณเจ้าของเรา ต่อเบอร์โทร กำลัง เราอย่างไอ้เบิ่งงัวอยู่ ซื้อบ่ครับหรือมาขาย เอาเบิ่งหาเลาะ
ขายอยู่ละ
เออ
งัวอยู่คอก
โอ้เบิ่งราคา
ขายแสน
งัวใหญ่บ่ครับ งัวบ้านไหน ประธานงัวผู้หรืองัวตัวพ่อพันธุ์หรือพ่อแม่พันธุ์
พอพันตัวหนึ่งซื้อมาสี่หมื่นเจ็ด
อ๋อ
แล้วนอกนั้นงัวแม่
มาเปรียบเทียบราคาเบิ่งก่อนติ
พ
พอกินน้ำเขาเลยไปจ้างใครจ้างเขามาซื้อเราเนี่ย
อันนี้ราคาหมื่นแปด
แม่ลูกนี่
ครับ หมื่นแปดพันห้าร้อยว่าซั่น ว่าลูกสอง อันนั้นหมื่นสาม ตัวใหญ่ยืนยืนหมื่นหมื่นสามเนี่ย นั่นครับ
ตัวดำน่ะ
ครับดำกระทบหูน่ะ หมื่นสามห้าร้อยท่าน อันนี้หมื่น หมื่นแปดพันเพิ่นว่า โอ้หมื่นห้าหมื่นหกว่ะ <laughs> อ้อยโกว่ะ ครับ หมื่นหกอันหมื่นหมื่นสามของพยวี หมื่นสาม โอ้เขาเชียง ครับ
บอกไปเนี่ยเนาะบอกไปบ่ได้เนาะ บอกไปบ่ได้กับความเบียร์ด้านนึงแล้วเนาะ
มาหาเขาแก่ทั้งโซ่กัน
ล็อกไปเลยสองตัว
ได้ครับงัวควายเขา
บ่ค่ะ
ว่าได้มาไหม
ได้ยินบ่ล่ะ
มาก
สองตัวล็อกไว้เลย
ขายแล้ว ครับ
ห้องห้องห้องหมื่นสองซื้อไปเลยตัวละแปดพันห้า เออก็จังหวะตัวบอก ล็อกไว้เลยสองตัวเนาะซื้อห้องหมื่นสองซื้อเลยตัวละแปดพันห้าบ่ต่อเลย ไปแท้มืออื่นน่ะ
มาซอซื้องัววะ อ๋อเห็นว่า ใส่ไปยังซื้อบ่ได้ขายใส่ตัวไหนนี่วะ เดี๋ยวทายงัวให้ ปลาสอกันพี่น้อง ตัวไหนปลาคู่นี่
คู่นี้สามหมื่นไปครับสามหมื่นสอง
ตัวละ
ตัวละสิบ
ตัวตัวละเท่าไรก็สิบ
ตัวละสิบหกครับ
โอ้นี่พี่น้อง ขันแยกเพิ่นมาตัวละหนึ่งหมื่นหกพันบาท มีแต่งัวแม่เปียวเบิดมีงัวลูก นะครับ ตัวละหนึ่งหมื่น หกพันบาทว่าท่าน ของป๋าสัวแล้วเสียขึ้นรถแล้ว ฝนตก <laughs> เอาเบอร์โทรก็ตามนั่นแหละครับตาม ที่ลุงวันทายทำกล้วยให้เราละ เดี๋ยวเบอร์โทรน้ำ ห้อยอดิศักดิ์ เอาขอเบอร์ติดต่อครับ ขอบคุณครับเบอร์ติดต่อ
ศูนย์ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
แปดศูนย์หกสาม
แปดศูนย์หกสาม
เอ่ออดิศักดิ์
ไอ้ศักดิ์หน้าหนองคาย มัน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  นี่แหละครับว่าควบนี่แหละเบอร์โทรคน หนึ่งหมื่นสามพันบาท หนึ่งหมื่นแปดพันบาท แปดพันห้าร้อย ควายหน้าเลี้ยงวัวหน้าเลี้ยง
เอาเนี่ยแม่ลูกเนี่ยเอาให้ไป แม่ลูกเนี่ย
ไปประใจของคน แม่ลูก
ถึงถือเขาได
เออ
เขาอยู่บ้านก็อยู่บ้าน
ห้องสิบหกต่อเอาเบิดมือ แม่ลูกนั่นน่ะ ต่อได้เบิดมือ
ไป
แต่จังว่าต่อให้รถนะ
ถามเบิ่งว่าป๋าถาวรเนาะสวัสดีครับป๋า
ครับครับสวัสดีครับ
ห้องสิบหก
ไหนมาตัวครับมื้อนี้
ห้องสิบหก
ได้มาแม่ลูก
อ่านี่ว่าคมนี่วะ
ครับ
จ้าจ้าเอา
โอ้ยซอยกันเฮ็ดกันสร้างข้างนอกโอ้ย
<laughs> ฝนตกแห้งอยู่บ้านเลยหัวจะออกมา
ผู้หนึ่งตอกหลักผู้หนึ่งจุงเขาก็มาฮอดมาครับนี่
ครับ
เท่าไหร่คมนี่เฮา
เอาสี่พันห้า
ว่าห้องเศร้าเจ็ด
เนี่ย
สองหมื่นเจ็ดพัน นั่นลูกในท้องมีอีก
สี่พันได้ปะ
โอ้
ซื้อสองได้สาม
สี่สองได้สามพี่น้อง
มีใบพร้อม
ต่อ อะไรถ้าเข้าได้อะไร
อ่าผสมไว้พอได้ครับนี่
โบตัน โบตัน
โบตัน
ครับ
โอ้เพิ่นท้องยักเดือนแล้วครับ
หัวตะพานรอบ
หัวกระพานรอบหัวกระพานรอบแรก
ครับ
ตั้น
ครับ
ตั้นอะไรเนี่ย
หุ้นตัน
มุนตันเนาะ
หุ้นตันหุ้นตัน
ตั้นหูตั้นวะนะ
เออนั่นแหละ
ลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นแม่บ่ครับ
แม่
ลูกแม่ย่างดี
ครับ
โอ้ลูกไก่ทอแม่แล้ว
ลูกที่พ่อแม่แม่พ่อลูก
ความสูง ความสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบบวกพี่น้อง
ถ้าแม่มันเป็นร้อยสี่สิบอยู่
เออ ประมาณร้อยสี่สิบก็เห็นแล้วว่า
ร้อยสี่สิบ
เพิ่นอายุแล้วเท่าไหร่เนาะนี่งัวจักลูกแล้วหน่อยเนาะ
ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
ครับ
อันนี้ลูกแรกอันนี้ลูกสองในท้องซื้อสองในสาม
ครับ ซื้อสองได้สามพ่อว่าสอดให้แล้ว
อ๋อครับไว้คุณตัน
ใบพร้อมมีใบพร้อม
ครับ
ท้องหัวกระพานรอบพี่น้องแข้งขาดีตัวเนาะ
ดีเบิด
อืม
บอกแล้วมีใบพร้อม
ครับผมมีใบมีหลอดพี่น้องผสมไว้มีใบมีหลอดทอนอ่าผ่านรอบแรกแล้ว ราคาเท่าไหร่ก็ถึงหัน
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
อ๋องัวหนาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยโทรมาเด้อ
ครับงัวเขาคนเลี้ยง
พอถาวรทางเงิน
เขาไร
ของไรเฮาพี่ละเอาเบอร์ติดต่อครับ
ครับศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปดห้า
ครับ
นี่ละราคาขาย
พ่อถาวร
ราคาขาย
ราคาห้องพันบ่ครับหรือหรือค่าขายรถ
ครับราคาขายรถ
ขายรถเพิ่นว่าต่อกับต่อได้นิดน้อยล่ะพี่น้อง
ครับ
บ่หลายว่าซั่น
แมนแมน
เพิ่นเอามาแพง อันเอามาถือก็สิขายถืออันนี้เพิ่นเอามาแพงก็ต้องขายแพง ต่อได้อยู่บ่หลายว่าซั่น ว่าแม่ลูก ก้มแม่ลูก ผสมแล้วผ่านรอบพี่น้อง นี่ลูกเพิ่น สนใจทักมาสนใจทักมาครับพ่อถาวร ขอไล่เบอร์ติดต่อตามนั้นแหละครับ
เขาใกล้โพดบ่เงินจังได
<laughs>
รถมันต่ำเปิดประตูบ่ได้
ครับ บรรยากาศซื้อขายในตลาดพี่น้อง วัวควายก็เริ่มบางแล้วพี่น้องถึงเขาบ่เข้าหลายปานใดมื้อนี้ฝนตก อ่ะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนา ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่ง คลิปของลุงอ้วน ในการติดตามราคางัวราคาควายประจำ วันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้ลุงอ้วนก็สิขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้สักก่อนครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ